Bring that ass back like a boom, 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 boom.
รับเติมรูบี้ราคาถูกนะครับ แพ็คเติมได้ทันทีไม่ต้องรอนะครับผมซึ่งมีระบบ Android นะครับผมถูกมากๆเลยนะครับ เติมได้ทันทีไม่ต้องรอเลยทีเดียวนะครับผมแล้วก็มีเป็นระบบ iOS นะครับผมแต่ระบบนี้ต้องจองคิวนะครับ แล้วก็น้องๆท่านผู้ชมทุกคนเนี่ยต้องมี Line Store นะครับผมเพื่อที่จะเข้าไปล็อกอินแล้วก็เติมเครดิต Line นะครับผมแล้วก็เอาเครดิต Line นะฮะมาซื้อรูบี้ใน Line Store อีกทีหนึ่งนะครับผมนี่คือระบบ iOS นะครับผมส่วนแพ็คต่างๆมีครบทุกแพ็คเลยนะฮะไปดูกันได้ที่เพจ LUNG YUT CHANNEL นะครับผมเป็นภาษาอังกฤษนะพิมพ์ภาษาอังกฤษเลยฮะ LUNG YUT CHANNEL แฟนเพจนะครับผมก็อย่าลืมไปอุดหนุนกันด้วยนะครับผม มามาครับผม เอาละครับเดี๋ยวเราจะมาเปิดกาชากันนะครับผมสำหรับ ไอ ดี สายฟรีของลุงยุทธนะฮะก่อนอื่นเนี่ยเรามารับ ตั๋วกาชาเอ่อสองใบก่อน มาเฮ้ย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 ต้องมาแล้วนะครับผมจังหวะนี้เราเปิดให้คนดูห้าร้อยยี่สิบเจ็ดได้ดูนะครับผมห้าร้อยยี่สิบเจ็ดคนดูได้ดูว่าเราเนี่ยของจริงของจริงไม่พูดเยอะเก็บ quest ก่อนเก็บ quest ก่อนเก็บ quest ก่อนมีกบมีอะไรเยอะแยะเลยก่อนไปเปิดกาชานะครับผมวันนี้มาแล้วฮะจังหวะนี้ เฮ้ยเดี๋ยวค่อยมาทำ quest อันนี้เดี๋ยวค่อยมาทำ เราต้องไปเปิดก่อนจังหวะนี้มาครับผม มีรูบี้อยู่พันเก้าสิบนะแต่ผมเนี่ยแต่ผมเนี่ยผมบอกเลยว่า ผมจะเปิดหมดเลยเอาไหมให้ผมเปิดหมดเลยไหมครับผมยังไงดียังไงดี มาพันรูบี้ใช่ไหมถ้าเกิดเปิดถ้าเกิดเปิดเปิดตัวไปสามครั้งเนี่ยไม่ได้เราต้องเปิดตัวเปิดตัวนะครับผมเราจะเปิดตัวทั้งหมดนะครับ สองครั้งแล้วเราจะเหลือเปิดเกียร์อีกสองครั้งนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูว่า เราจะได้หรือเปล่ามาครับผมไปกันเลยนะไปแบบลุ้นๆเลยนะทุกคน เพิ่มโอกาสมาพรุ่งนี้เพิ่มโอกาสมาพรุ่งนี้นะครับผมแต่ผมไม่รอเพิ่มโอกาส ผมจะวัดดวงกับ จี เอ็ม ว่ะก็มาดิว่า จี เอ็ม มางัดหน้ากับลุงสิมายกเลิกไปสิบครั้งเลย สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบมา let's go man มาแล้วครับ มาแล้วตื่นเต้นว่ะเฮ้ยมันเป็นสายฟรีที่ตื่นเฮ้ยคนดูห้าร้อยห้าสิบห้าทุกคนมาเพื่อคนดูห้าร้อยห้าสิบห้ามันต้องมาแล้วจังหวะเน่ โอ้ my god ปั๊บโอ้โหเงือกน้อยแล่พันห้าเอามาทำเพื่อ โอ้โห เฮ้ยคอมเมนต์อะไรเนี่ยอย่าออกขอร้อง <laughs> ปั๊บโอ้ยจะเปิดเลยวะเนี่ยห้าร้อยห้าสิบห้าคนดูเฮ้ยชุบปั๊บโอ้บาวเลือดร้อน ทุกคน ขอร้องแหละ อย่าทำกับลุงแบบนี้เฮ้ยชุบปั๊บโอ้ย เออวู้ ไปต่อ โคตรเกลือเลยว่ะ เกลือจริงทุกคน โอ้ my god เฮ้ยได้เตียวหุยสองตัว เวหาตัวหนึ่ง ไอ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 โลมาตัวหนึ่งครับผมแล้วก็ซอลัสโอ้อะไรวะเนี่ยเกลือจัดเลย มา มาอีกครั้งอีกครั้งมา ยกเลิกหนึ่ง ยกเลิกสองครับผมยกเลิกสามครับผมยกเลิกสี่ ยกเลิกห้ายกเลิกหกเอาจริงผมเข้าใจความเกลือของทุกคนแล้วนะฮะมาครั้งที่เจ็ดครับผมมาลุย ลุย let's go ลุ้นว่ะ เฮ้ย ลุ้นว่ะ ปั๊บโอ้ เอ้ย โดโปะกูจะดีใจทำไมวะ แต่ว่ามันก็เป็นตัวใหม่นะทุกคนเออมาแล้วแต่ผมจะพอแค่นี้นะสามร้อยรูบี้ผมจะพอนะฮะหกร้อยฮะรอบนี้คือผมจะพอแล้วนะทุกคนเดี๋ยวรอเพิ่มโอกาสเดี๋ยวเรามาจัดใหม่นะครับผม ไปกันต่อว่าโดโปะมาว่ะเฮ้ยเฮ้ย มึงก็ทำกับกูเกินไปนะ จี เอ็ม เฮ้ยชิวับโอ้จีเอ็มแวมไพร์มามา ไอ้โล้นก็เอาอ่ะจังหวะนี้ถือว่าเป็นติด ไอ ดี ไว้นะไอ้โล้นก็เอาเชื่อปั๊บอืมสโนบอร์ดสโนบอร์ดพับโอ้คนนี้โอเคคนนี้ไปบวกได้ ได้อยู่ได้อยู่ผมจะปั้นเรื่อยๆนะตัวนี้เพราะว่าเป็นตัวฟรีที่ปั้นง่ายครับผมแล้วก็ skill มันก็ดีอยู่นะ skill มันก็ดีอยู่เล่นได้นะใครไม่ปั้นผมจะปั้นนะเพราะว่ามันเป็น Ranger ตัวแปดปีนะตัวนี้ ไปกันต่อโอ้ยโดโปโดโป ชึบชับอ่ะคนนี้คีย์บอร์ดมามาอีกครั้งหนึ่งอีกครั้งหนึ่งเฮ้บ โอ้หมดแล้วนี่ว่าโอเค เฮ้ยได้โดโปมาว่ะ โดโปโดโป <laughs> ตีเวทสามสิบเท่า โอ้ my god เพื่อเพื่ออะไรเพื่ออะไรถามจริงเพื่ออะไรเพื่ออะไร <laughs> เรียบร้อยนะครับผมสำหรับการเปิดกาช่า ไอ ดี สายฟรีที่ จะเกลือหรือเปล่าเหลืออยู่สี่ร้อยเก้าสิบเดี๋ยวผมไปทำ quest ให้ถึงด่านเอ่อด่านหนึ่งร้อยห้าสิบมันจะได้รูบี้มาอีกนะครับผมผมก็จะมีรูบี้อีกหกร้อยรูบี้เดี๋ยวเราเอาไว้เปิดตอนมันเพิ่ม rate พรุ่งนี้นะเพิ่ม rate พรุ่งนี้นะครับผมมันก็จะมีเกียร์ มันก็จะมีเกียร์อาวุธลับของริวโกแล้วก็ มัน <laughs> มันก็จะมีตัวละครเอ่อเพิ่มคู่เทพมานะพรุ่งนี้เดี๋ยวเดี๋ยวมาดูกันว่าลุงจะมีรูบี้ได้เปิดอีกหรือเปล่านะครับโอเคครับผม <laughs> เรียบร้อยนะวันนี้กาชา point เก็บไว้บ้างเถอะนะอันนี้สายฟรีนะน้องๆใจเย็นๆสายฟรีนะเออให้ลุงได้ตั้งตั้งสติตั้งตัวตั้งกระเป๋าบ้างนะเออเรียบร้อยนะวันนี้หกร้อยเจ็ดคนดูนะไปทำ quest กันต่อไหมไปทำ quest กันต่อไหมเออหรือว่าจะให้ลุงลง stream เลยอ่ะช่วยเหลือสมาชิกกิวไปจัดมา จัดมาช่วยเหลือสมาชิกกิวอ่ะ สามสิบหกแล้วนะเออใครใครใครจะมาใครจะมาช่วยลุงก็มานะจัดมาให้ลุงเออ จุดแลกเปลี่ยนด้วย โอ้โหของจริงว่ะ